ยายทองได้ค้นพบทรัพย์ในดินสินในน้ำเพื่อนๆ เอ้ย มันมีคุณค่ามหาศาลสำหรับชาวสวนคือยายทองเนาะจ้ะเนาะ มันคือผักไฮ ดูจ้ะ ย่างไปย่างมายายทองเลยไปพ้อ ฝนบ้านยายทองตกอยู่สองมื้อจ้ะ ดู พอแต่เขาพ้อฝนเนาะจ้ะ เขาก็สิแตกขึ้นมา อันนี้คือหัวผักไฮเด้อเพื่อนๆ เด้อ อันนี้คือหัวผักไฮเนาะจ้ะ ผักไฮหวานแหมจ้ะ คลิปก่อนนี่ยายทองได้ถ่ายไปแล้ว คลิปปลูกผักไฮเนาะจ้ะเนาะ เพื่อนๆ ก็ถามเข้ามาหลายว่าเฮ็ดจั่งใดกิน เฮ็ดแนวใดกินแบบนี้แหมจ้ะ เฮ็ดกินได้หลายอย่างเพื่อนๆ นี่ ต้มจิ้มน้ำพริกก็ได้ ต้มจิ้มน้ำพริก จะต้ม จะแกง จะอ่อมจั่งซี้แหมจ้ะ แกงอ่อม แกงอ่อมใส่เนื้อ แกงอีสานบ้านเฮานี่แหมจ้ะ นี่จ้ะ หน่อมัน มันถืกฝน มันถืกฝนอยู่สองมื้อ มันแตกขึ้นมาทันที อันนี้ก็สิคือหัวผักไฮหวานเด้อจ้ะ หัวเขานี่ก็สิคล้ายๆ หัวมันสำปะหลังเนาะจ้ะเนาะ ของยายทองหัวใหญ่มากเลยจ้ะ อุดมสมบูรณ์มาก นี่ มันหัวยาวเนาะ ยายทองก็เลยได้ตัดเป็นท่อนแหมจ้ะ นี่ ยายทองสิได้ตัดเป็นท่อนแบบนี้ เพื่อเอาไปฝังลงในดินเนาะจ้ะ ถ้าเป็นท่อนแบบนี้ เฮาก็ฝังลงในดินแบบนี้เลยเพื่อนๆ นี่ คือจั่งเฮาปลูกอันมันนี่แหละจ้ะ คือจั่งเฮาปลูกมันสำปะหลังนี่แหละนี่ แล้วก็เอาดินกลบเขาไว้แบบนี้ จะเอาดินกลบเขาไว้แบบนี้ ถ้าว่าต้นนี้มันมีหน่อแล้วเนาะจ้ะ เฮาก็สิปลูกลักษณะนี้ ปลูกลักษณะนี้เด้อจ้ะ ต้นที่มีหน่อแล้ว เฮาก็สิโพหน่อเขาไว้เนาะจ้ะเนาะ โพหน่อเขาไว้แบบนี้จ้ะ ลักษณะการปลูกผักไฮ นี่เฮาก็สิโพหน่อเขาไว้แบบนี้เนาะจ้ะเนาะ เฮาเหลียวไปเนี่ยเห็นที่มันแตกขึ้นมานั่นจ้ะ มันได้ฝนเนาะจ้ะเนาะ มันได้ความชุ่มชื้น มันได้ฝน ฝนตกใส่เขาก็เลยแตกขึ้นมา ทางนั้นยาวแล้ว ที่ยายทองได้สักค้างให้มื้อนั้นเนาะจ้ะเนาะ ยาวแล้วจ้ะ มันทำรายได้ให้ยายทองปีหนึ่งบ่แม่นน้อยจ้ะ ยายทองได้ซื้อมาบ่กี่บาทเนาะจ้ะเนาะ ยายทองได้ซื้อมาประมาณอยู่ 100 กว่าบาทนี่ล่ะเพื่อนๆ แต่ว่ามันทำคุณค่าให้มากมาย คำนวณบ่ถูกจ้ะ เพราะว่าปลูกครั้งเดียวนี่ เขาสิเป็นหัวใต้ดิน แล้วก็เวลาฝนตกมาเขาก็สิแตกขึ้นมาแบบนี้ล่ะจ้ะ เขาก็สิแตกขึ้นมาให้เฮาได้หน่อได้แนวแบบนี้แหมเพื่อนเห็นไหม ดูจ้ะ เขาแตกขึ้นมาเขาได้ฝนเนาะจ้ะเนาะ นี่ เขาสิแตกขึ้นมาแบบนี้ เฮาก็เฮ็ดค้างให้เขาแบบนี้จ้ะ เฮ็ดค้างให้เขา เฮ็ดค้างให้เขาแล้ว เวลาตัดขายเฮาก็ตัดขาย เฮาก็ตัดอยู่ระดับนี้ นี่ ตัดอยู่ระดับนี้ นี่ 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 ยอดเขาไปทางนี้เนาะจ้ะเนาะ แฮ่งตัดเขาแฮ่งแตกจ้ะ เฮาตัดแล้วเขาสิแตกแหนงขึ้นมาเด้เพื่อนๆ นี่ นี่ ยายทอง ยายทองอธิบายบ่ถูกจ้ะ เพราะว่ามันทำเงินให้ยายทองได้หลายอีหลี ปีหนึ่งได้เงินบ่น้อยจ้ะ สำหรับผักไฮนี่ แต่ว่าเขาสิเป็นผักฤดูฝนเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เป็นเดือนมกรา ยายทองกะสิพยายามหดน้ำให้เขาขึ้นเนาะจ้ะเนาะ ให้เขาขึ้น ให้เขาได้ผลผลิต ให้เฮาได้มีผักแบบนี้ขายหน้าแล้งก็ฮั่งสิขายดีเด้อจ้ะ ฮั่งสิขายดีคักเนาะจ้ะเนาะ นี่แหละ ที่ยายทองเรียกว่าทรัพย์ในดินสินในน้ำ มันเป็นแบบนี้เนาะจ้ะเนาะ